คือเรื่องของการแถลงนโยบายของรัฐบาลเศรษฐา1ต่อรัฐสภาแน่นอนแถลงกันไปแต่มันมีการอภิปรายโต้ตอบกันไปโดยเฉพาะจากฝ่ายค้านเพราะอะไรบางนโยบายที่เคยหาเสียงไว้มันกลับไม่มีแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยรายละเอียดก็ไม่มีกรอบเวลาก็ไม่มีตัวชี้วัดก็ไม่มีอย่างชัดเจนทำให้มีการตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วที่หาเสียงไว้มันหายไปไหนสุดท้ายรัฐบาลนี้จะไปรอดหรือไม่ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ค่ะ
เปิดฉากวันแรกกับการแถลงนโยบายรัฐบาลเพื่อไทยสลายขั้วโดยนายกป้ายแดงเศรษฐา ทวีสินกับคำแถลง 50 นาทีที่พรั่งพรูสร้างฝันให้กับประชาชนเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าจะอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แต่ที่น่าผิดหวังเพราะนโยบายสำคัญที่เป็นจุดขายของพรรคเพื่อไทยอย่างเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลกว่า 560,000 ล้านบาทกลับไม่มีรายละเอียดให้ได้เห็นกันว่าจะเอาเงินจากส่วนไหนมาใช้กับนโยบายนี้
นโยบายการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่จะกระตุกเศรษฐกิจประเทศไทยให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เราจะใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงและกระจายไปยังทุกพื้นที่ ให้หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจให้ถึงฐานรากเกิดการจับจ่ายใช้สอยยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชน
มีเพียงคำยืนยันจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่บอกว่าจะยึดมั่นกรอบวินัยทางการเงินการคลังเป็นหลักไม่มีการแตะต้องทรัพย์สมบัติของชาติเด็ดขาด การบอกว่าเพื่อจุดชนวนกระตุกเศรษฐกิจให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะกระจายอาชีพกระจายรายได้ไปถึงประชาชนทุกหย่อมย่า แน่นอนว่าพรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลรวมไปถึงสสประชาธิปัตย์ก็จะต้อนรับนายกป้ายแดงแบบหอมปากหอมคอ
คำแถลงนโยบายที่ดีมันจะต้องเป็นเหมือนกับ GPS Government Policy Statement ก็คือ GPS นะคะที่จะช่วยบอกเป้าหมายว่ารัฐบาลใน 4 ปีนี้เป้าหมายคืออะไร รัฐบาลจะเดินทางไปด้วยเส้นทางไหนด้วยวิธีการใดเหมือนหรือต่างกับที่เคยสัญญากับผู้ร่วมทางตอนหาเสียงไว้หรือไม่และจะไปถึงเป้าหมายเมื่อไหร่ถ้าบอกว่านี่คือ GPS ประเทศนี้ก็คงหลงทางค่ะ เพราะมันมีแต่ความว่างเปล่าเบาหวิวแทบไม่ได้บอกอะไรกับเราเลย มีแต่คำอธิษฐานลอยๆมีแต่คำกว้างๆแบบพูดอีกก็ถูกอีก ขาดความชัดเจนของเป้าที่จะไปถึงไม่มีการใส่ตัวชี้วัดที่เป็นตัวเลข มีแต่คำขยายแบบอย่างเหมาะสม อย่างมีนัยสำคัญ อย่างเป็นธรรม
การที่พรรคก้าวไกลส่งสิริกัญญาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันอภิปรายแบบนิ่มๆแต่ไม่มีอ้อมค้อมให้เสียเวลาโดยเฉพาะการพูดถึงคำมั่นสัญญาที่พรรคการเมืองให้ไว้กับประชาชนในช่วงเลือกตั้งถ้ากลับไม่ยอมทำตามที่พูดไว้นอกจากจะถือว่าเป็นการทรยศต่อการไว้วางใจของประชาชนแล้วยังเชื่อว่าอีก4 ปีข้างหน้าประชาชนนี่แหละจะเป็นผู้ให้คำตอบได้ดีที่สุด ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน